สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ มือถือสุดคุ้มอีกหนึ่งตัวนะที่อยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือ Poco M หก นะครับ แอบวางขายเงียบๆนะครับ ใน rate ราคาเริ่มต้นที่นะครับ ไม่ถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะ ตัวแรมหกนะครับ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนาะ นะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ และนี่คือสเปคคร่าวๆของตัวน้องเขานะครับ เพื่อนๆสามารถกด pause หยุดดูได้เลยนะ จากสเปคนะครับ ผมเอาจุดเด่นก่อนนะ ก็คือหน้าจอที่ใหญ่นะครับ แล้วก็กล้องที่ให้ความละเอียดมาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะ และก็ตัวชิปเซ็ตนะ MediaTek นะครับ Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra นะ ตัวนี้โอ้โห ให้มาถือว่าแรงมากๆเลยนะสำหรับเมื่อเปรียบเทียบกับใน rate ราคาเดียวกันนั่นเองนะครับ ชาร์จเร็วนะครับที่ สามสิบสาม วัตต์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ แล้วนะครับ ก็ครอบทับด้วย HyperOS นั่นเองนะ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายจากสื่อต่างประเทศนิดหนึ่งนะครับ ก็จะสังเกตเห็นเลยว่ากล้องเนี่ยแม้จะ หนึ่งร้อยแปด ล้านก็จริงนะ แต่ก็ ใช้งานทั่วๆไปนะครับผม การทำ เอช ดี อาร์ เองก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเป็น rate ราคาเริ่มต้นเนาะ แค่นี้ผมก็มองว่าโอเคแล้วนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะ ตัวนี้พวก อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี พวกนี้ถือว่าเล่นได้เอาอยู่นะครับ เน้นกราฟิกระดับ ปานกลางนะ จะเล่นได้ smooth มากกว่านะ ใครที่มองหามือถือที่จะให้ผู้สูงอายุใช้หรือว่าลูกหลานใช้นะครับ เป็นแบบเริ่มต้นนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะ นี่นะครับ ก็เล่นเกมลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคาเป็นมิตรมากเลยนะ สินค้าที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ ลิงก์ด้านล่างเลยนะ เป็นลิงก์จาก Official นะครับ ดังนั้นนะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่สุดคุ้มมากๆเลยนะครับ ในเรทราคาไม่ถึง สี่พันห้าร้อย บาทเนาะ โอเคครับ ไว้เจอกันมือถือตัวถัดไปที่น่าสนใจนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ